ชื่ออะไรทำงานอะไรคะ
ชื่อดีดีค่ะ เป็นลูกเรือสายการบิน
ชื่อจูนเป็นเซลล์
น้ำตาลค่ะเป็นเซลล์เหมือนกัน กุ๊บกิ๊บค่ะ call center
เคยมีความรักในออฟฟิศไหมคะ
อันนี้ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
แล้วอย่างนี้เราเคยไปจีบใครก่อนไหม
จีบคนไม่เป็น
บ่อยอยู่ เป็นสายแอล
อ๋อ
จีบก่อนเราเล็งแล้ว
ไปจีบเขากับเขามาจีบชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบให้เขามาจีบ
จีบเราด้วยอะไร
ด้วยความรู้สึกเงินมันน้อยไป
สิบล้านฉันซื้อเธอ
เอาค่ะ เงินซื้อได้ทุกอย่างชอบมากพอ โอเค
จริงมันผสมแหละก็จีบเขาก่อนได้ เราเป็นสายแอลเนาะ
ขอนิยามคำว่าตัวแม่หน่อย
เผ็ดร้อน
ว้าว
แบบนี้ไหม
ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ได้กว่านี้อีก
ตัวแม่ก็นี่ไง ตัวแม่
ตัวแม่ทางความรักทั้งงานขนาดนี้ให้ energy ตัวเองเท่าไหร่
สิบเต็มสิบแต่ได้มากกว่านี้อีกนะแปดสิบห้า
ร้อยก็ร้อยด้วย
มีวิธี boost energy ตัวเองยังไง
ให้เวลากับตัวเองเยอะๆ
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย มีความมั่นใจกับตัวเองเต็มที่
ค่ะ เออดื่มอันนี้ปะคะ ดื่มก่อนไปทำงานค่ะ
ก็ให้ไปเลย ถ้าอยากสตาร์ทปังพลังสวยดื่ม ReadyEnergy Drink นะคะ ให้คุณไปต่อได้สุดแบบสวยๆ มีโกจิเบอร์รี่ ดื่มง่ายอร่อยด้วย พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น